งานเฟรตอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เรื่องของงานเฟรตเนี่ยขั้นตอนการลงเฟรตขั้นตอนการปฏิบัติงาน การลงเฟรตนะครับ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ประการที่สองก็คือในเรื่องของการใช้งานการดูแลรักษานะครับ ไม้มันมีคุณสมบัติการยืดหดตัวการดีดเฟรตด้วยนะครับ อย่างกีตาร์ตัวอย่างนี้จะมีปัญหาเรื่องงานเฟรตนะครับ มัน butt fret นะครับ butt fret คือการติดเฟรต ตัวเฟรตเองเนี่ยลงมาไม่ได้ดีนะครับ การทำงานการปฏิบัติงานเรื่องงานเฟรตเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์ แล้วก็เป็นเรื่องของการเก็บรักษาการใช้งาน เป็นเรื่องของ เอ่อ ไม้ดีดเฟรตด้วยนะครับ เรื่องของการกระแทก การเก็บรักษาเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่ไปกระแทกหน้าเฟรตให้หน้าเฟรตเนี่ยยุบเข้าหรือเด้งตัวออกนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยจะเป็นผลให้ตัวเฟรตเนี่ยมีระนาบเฟรตทั้ง